โอ้ย
ว่าจะเป็นตัวอะไรหน้าโจร นี่คุณหนูหน้าโจรนะ
สวัสดีครับก็มาอยู่กับชายบ้านนานะครับวันนี้มา ดูเสี่ยติ้นนะครับเขาขับ ไอ้ เจ้าวาเลนไทน์นะครับ มาปุ๊บก็ทักทายด้วยการสาดโคลนใส่เลยนะครับ ดูสิครับ หาลูกน้องไม่ได้ขับนะครับ ก็เลยต้องลงมือเองทำงานเองนะครับ
แบบนี้นี่เหมือนภาคกลางแล้วเนาะ ภาคกลางนี่จะขุดอย่างนี้แหละเนาะ
ก็
เละๆอย่างนี้แหละ
ขุดเละๆแหละครับ ขุดโยนไปโยนมานะครับแต่ทำงานชั่วโมงก็สบายแหละครับ ขุดไม่ได้งานหรอกครับ
กลางนี่จะเป็นดินดำๆแบบนี้แหละ แต่มันไม่จม ภาคกลางยังไม่จม
เขาจะขุดเป็นสระหรือขุดเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมก็บอกไม่ถูกนะครับ วาเลนไทน์ครับ
ดูหายครับ อันตรายลูกพี่อันตราย
ลงได้ก็ลง จะขุดเป็นรูปสระหรือขุดเป็นไรนี่ <laughs> โอ้ย
จานโอสบายเลยครับจานโอ นู่นครับนั่งอยู่นู่น จานโอในงานนี้มามือครับ เป็นพ่อเก๋
คือบอยให้ลูกน้องครับ โอ้ยลูกน้องเขาก็มาเนาะ หกล้อดำกรีน หกล้อดำกรีนเชียร์บอกว่าให้สมชายขับเขาว่า โอ้ตาย
นี่ถ้าเป็นช่างเขียวบอกว่าทำไม่ได้นะครับ ประตุ้งช่างเขียวทำได้ไหม
ไม่ต้องเป็นช่างเขียวหรอกครับแต่ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกันแหละครับ
ฮะ เอ๊ะหนอ
<laughs> ถ้าเป็นผมผมก็ไม่ทำหรอกครับมันเละถึงขนาดนี้ <laughs>
เป๊ะครับงานนี้
เขาทำอะไรนี่ ขุดสระบ่
ขุดดินเนี่ย
ขุดดินทำเป็นรูปสระบ่ แหมเหมือนกันจะไม่เดินด้วยกันเลยเนาะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแหละครับเสี่ยติ้นเขาบอกว่า ขุดไปเดี๋ยวมันก็เป็นรูปสระเอง โอ้สุดยอดเลยนะครับ คำพูดนี้
โซนทางนี้นี่จะทำนาปรังเยอะนะครับ น้ำจะไม่ค่อยแห้ง
ครับ
ก็กำลังเริ่มเกี่ยวไปทยอย เพราะว่าน้ำมันจะมีน้ำอยู่แล้ว
เสี่ยติ้นบอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนี่ครับ
โคนครับโคนบ้านโคน โอ้สุปตาลำไยนี่
โอ้ ยอดเลยครับ
งานปลูกทุเรียนได้โซนทางนี้ เพราะว่าน้ำจะไม่ค่อยขาด
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้นะครับสวัสดีครับผม